วัดโลกโมฬีเจียงใหม่แจกข้าวสาร หก ตันอาหารแห้งแหมกว่า หนึ่งพันสามร้อย ชุด ช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้มีรายได้น้อย เอาไปบริโภคช่วงปีใหม่เมือง ถวายเป็นพระราชกุศล คนฮับนักขนาด คุณผู้ชมช่วยแชร์ข่าวนี้กันกันนะครับ เป็นบุญเป็นกุศลสาธุไปเตกันอนุโมทนาบุญ คณะสงฆ์ศรัทธาศิษยานุศิษย์วัดโลกโมฬีได้ร่วมกันจัดงานทำบุญใหญ่ประจำปีรำลึกถึงบรรพชนผู้สร้างวัดแล้วก็ทำบุญใหญ่ในโอกาส อายุวัฒนมงคล ห้าสิบเก้า ปีพรรษา สามสิบเก้า ดอกเตอร์พระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ เจ้าอาวาสวัดโลกโมลี มีการแจกข้าวสาร หก ตัน พร้อมกับอาหารแห้งแหมกว่า หนึ่งพันสามร้อย ชุด พร้อมกับหอกโครงตาลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบรมวงศานุวงศ์มีประชาชนชุมชนในเขตเทศบาล ทยอยเข้ารับการของแจกกว่า ห้าร้อย คน ซึ่งตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบ เมษายนนี้ ทั้งนี้คณะสงฆ์คณะศรัทธาศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันในงานบุญประจำปีรำลึกถึงบรรพชนผู้สร้างวัด และครบรอบ สามสิบสี่ ปีที่พระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดี เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นประธานฟื้นฟูวัดโลกโมลีแห่งนี้ มีพิธีสะเดาะนพเคราะห์เจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาแบบล้านนา โดยมีพระเถระชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมพิธี โอกาสนี้ได้มีการทำบุญเนื่องในโอกาสอายุวัฒนะ ห้าสิบเก้า ปีพรรษา สามสิบเก้า ของดอกเตอร์พระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพประธานสงฆ์เจ้าอาวาสวัดโลกโมลี ซึ่งก็มีศรัทธาสาธุชน ประชาชนมาร่วมพิธีกันนักขนาดนะครับ ทั้งนี้การแจกข้าวสารอาหารแห้งแก่ผู้มีรายได้น้อย ต่างวัดโลกโมลีได้ดำเนินการมาเป็นประจำทุกปี โดยมีการแจกข้าวสารอาหารแห้งไปแล้วกว่า สี่สิบสอง ตัน และข้าวสารอาหารแห้งแหมนับหมื่นชุดด้วยกัน ก็ถือโอกาสอนุโมทนาบุญนะครับ กับท่านพระครูแล้วก็ พี่น้องบ้านเฮาดังนั้นเชิญชวนหมู่เฮานะครับ มีโอกาสก็ไปไหว้ไปสาที่วัดโลกโมลีกันได้ คุณผู้ชมเคยไปกันก็ครับ ใครเคยไปลองคอมเมนต์ นอกจากที่วัดโลกโมลีตอนนี้กำลังงามนะครับ ดอกหน้าวัดโลกโมลีก็งามครับ